สวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยในซอยสวยในซอย
สวัสดีครับผม ToGameZ Minecraft วันนี้ผมจะมาสอนทำ ป้ายสีนะครับตัวอักษรสีนั่นเองคืออะไรอ่ะ ทำสวยงามก่อนนะครับ นะครับถ้าเราจะทำตัวอักษรสี Android นะครับ นี่ครับตัวนี้นี่ นี่ครับ ตัวนี้เนี่ย นี่ครับตัวนี้ กด นี่นะครับนี่ให้เป็นตัว S นะครับ เป็นตัว S แล้ว คุณอยากได้สีอะไรคุณก็1สีน้ำเงินนะครับแล้วก็พิมพ์ นะครับมันก็จะได้ นะครับ นะครับ1สีน้ำเงินนะครับ หนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับพิมพ์ไปเลย สีน้ำเงิน สองสีเขียวนะครับ พิมพ์มั่วไปแล้วครับ สองเป็นสีเขียวนะครับ ก็ไปตัวนี้กดให้เป็นตัว S หนึ่งครั้ง แล้วก็กดเลขนะครับเลข3สีฟ้าอ่อนนะครับ S S S O S นะครับ นี่ครับ เลข5สีม่วงครับ ดู นะครับสีน้ำเงินเขียว สีฟ้าสีม่วงนะครับ 6เป็นสีส้มหรือสีเหลืองเนี่ย นะครับสีเหลือง แล้ว เราจะ เอา ครับ สีเทาใช่ไหมครับนี้ ลูม เอสรูม 8นี่ครับเราจะทำให้มันมีหลายสีก็ได้นะครับ ไม่ขึ้น ให้มีหลายสีก็ได้ ให้มีเป็นอีก แบบนี้ก็ได้ครับ ภาษาไทย ทำให้มัน ไงก็ได้นะ แต่ต้องกดคุณจะได้สีอะไรก็ได้ มารวมกันแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ อันนี้ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ บ๊ายบาย